มา Garena Free Fire ใครขอไว้ไปได้เวลาลุยสงครามคว้าปืนแล้วก็เฮ้ย นายทำอะไรอะ ทำอะไรเฮ้ยมันส่องได้อะบนนี้โอ้ โอ้บนนี้ก็ส่องได้แต่ไม่เว้ยเราคนจริงเราต้องโดด โดดก่อนหาจุดลงก่อนอันดับแรก อันนี้คือดีเรามีปืนติดตัวมาเลยนี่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 มาถึงเจ้าตัวมา เฮ้ยมีการกาง ice wall เอามีตัวตามมีตัวตามมีกระสุนลอยมาเมื่อกี้ หาตัวก่อนเฮ้ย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  มันจะเอาว่าจะเอาเฮ้ยมองไม่เห็น ดูมันซูมดิมันซูมอย่างงี้ <laughs> เมื่อกี้แล้วต้นไม้บังปะโถเอ้ย เราสามารถยิงจากบนนี้ได้ด้วยนี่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 โอ้ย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 จากบนนี้ยิงได้เนี่ย เฮ้ยตายเฉยวะ ไอตัวนี้ใช่ป่ะที่ยิงเราเมื่อกี้ไม่ไง โอ้ เอาคิวคืนแล้วเว้ยไปโดดโดดหนีโดดหนี เฮ้ยบนหลังตึกบนหลังตึกบนหลังตึกโดดถึงไหมเนี่ยเฮ้ย มีตัวตามมีตัวตามเมื่อกี้เห็นรอยปืนเห็นรอยปืนนี่ไงตัวตามนี่ไงได้แล้วไปด้านบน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 ไปยัง ด้านบนไปแล้วด้านบนไปแล้วเดี๋ยวโยกก่อนโยกโยกโยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงอีกแล้วโอ้โหระยะไกลอีกแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้มีตัวหนึ่งตรงนี้มีตัวหนึ่ง นี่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  ยิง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  ยังไงยังไงติด ice wall ติด ice wall เฮ้ยได้อยู่อ่ะได้อยู่กลาง ice wall บ้างกลาง ice wall ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยมีตัวมีตัวเมื่อกี้เห็นตัว อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยตายแล้วนี่หว่า โยกโยกขึ้นด้านบนก่อนขึ้นด้านบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีตัว ยิงอุ้ยดักไม่โดนดักไม่โดนสไนดักอุ้ยโดนโดนโดนไปนิดนึง โดนไปนิดนึง นี่ล่วงเป็นไงสไนดักสไนดัก เฮ้ยหลังรถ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 มีตัวหลังรถมีตัวเฮ้ยโดนเฮ้ยแลกกันว่ะ เอาวะเอาวะเอาคืนเอาคืน นัดต่อนัดปืนต่อปืนเฮ้ยพี่กิตก็เก็บไป6 kill แล้วเว้ยเฮ้ย มาทีหลังแต่ได้อยู่ เอาเรื่องเอาเรื่อง ฮึบนี่นี่เอาตัวบนก่อนเอาตัวบนก่อนนี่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 เอามันไม่ตายวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งดีก่อน เฮ้ยโอ้โหจบแมตช์จบแมตช์ แล้วตรงนี้มีชุดด้วยเฮ้ยเราสามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วยว่ะเฮ้ย ใส่ชุดเท่ๆใส่ชุดเท่ๆนี่ชุดนี้ชุดนี้ไอ้ขาวแดง เท่จริงๆเลยพี่กิตเอ้ย ดักยิงหน่อยดักยิงหน่อย ดักยิงหน่อยของฟรีของฟรี เล็งดักดักดักเฮ้ยยิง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 ได้วะเฮ้ยบินอยู่ก็ยิงโดนบินอยู่ก็ยิงโดนเว้ย โอ้โหไม่โดนช็อตนี้ไม่โดน ช็อตนี้มีตัวตามหลังแน่นอนมีตัวตามหลังแน่นอน ฮึบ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 วิ่งโยกก่อนวิ่งโยกก่อนวิ่งโยกก่อน โยกมาโยกมายังไงยังไงด้านบนด้านบนมีตัวมีตัว มีตัว โดนแน่นอนช็อตนี้ได้ไปแล้ว ยังไงยังไงตรงนู้นตรงนู้นมีตัวเฮ้ยแต่หัวมันโผล่นิดเดียว หัวมันโผล่นิดเดียวจะยิงโดนไหมล่ะ ต้องลองต้องลองต้องลอง โอ้ยโดดลงไม่โดนตรงนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้มีตัวดิโอ้ย นี่เรียบร้อยเก็บไปอีก1คิวตามมากันติดๆตรงปลายนี่มันมีตัวดักอยู่ตัวหนึ่งแต่เรายิงมันไม่ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บมีตัวจะมาหาเราไหมมีตัวจะมาหาเราไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเดี๋ยวพี่ยิงเอง ผมไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ยโดนใครยิงมาจากไหนวะน่ะ มาแล้วเดี๋ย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 วพี่กิตมาแล้วฮึบ ยิง เฮ้ยไม่โดน นายโยกก่อนโยกก่อนจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงมีตัวตามหลัง มีตัวตามหลังเฮ้ยมีตัวกลางไอวอ กลางไปเถอะกลางไปเถอะหนูนี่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 ไป เก็บแล้วหนีเก็บแล้วหนีเก็บคิวแล้วหนี จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ้งอุ้ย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 โดน ปืนเขาแรงดีจริงเว้ย มันยืนดัก sniper กันอยู่ข้างบน2ตัว อุ้ยข้างในมันมาก ยิง ยิง ไอ้ตรงนี้อีกตรงนี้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  หมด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 กระสุนหมดโอ้โห เกมนี้ดูเดือดเราเก็บไป7 kill แล้วต้องรีบไป คว้าปืนเราออกไปเลยเดี๋ยวนี้ ตายไหมตายไหม แกไม่ตายเดี๋ยวฉันตายเอง ตายซะโอ้โหปืนเขามีสกง skin กันด้วย ทำไมปืนพี่กิตเขาไม่มี skin กับใครเขาเลย เฮ้ยเฮ้ยด้านบนหลังคาด้านบนหลังคามีตัวหนึ่ง เดี๋ยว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 ยังไงยังไงตรงนี้ตรงนี้มุมนี้ไม่ดี มุมนี้ไม่ดีขอข้ามก่อนขอข้ามเลนมาก่อนเอาด้านบนมีตัวด้านบนมีตัว ขอดักก่อนขอดักดูก่อน ปึ๊บโอ้ยไกลนี่ไกลนี่ไกลต้องสไน เฮ้ยด้านหลังด้านหลังมีตัวมาด้านหลังมีตัวมา นี่นี่นี่สอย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  ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ยล่วงอยู่ล่วงอยู่ได้อยู่มาในกล่องในกล่อง ในกล่อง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 โอ้ยตายเองว่ะ มาแล้วอยู่ไหนกันอยู่ไหนวะอยู่ไหนกันหมด ปึ๊ก เปี้ยงไม่โดนเปี้ยงไม่โดน ขอไล่ก่อนขอไล่ก่อน ปึ๊ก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 กระโดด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 โอ้ยโดนตลอดเลยเฮ้ย กระโดดยังไงให้ตายเองเอาแล้ว โดนไล่บี้มาที่9แล้ว ปึ๊บยิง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  ยิงยิงมันยิงมัน ถล่มไปมันต้องเข้ามามันต้องเข้ามา มันต้องเข้ามาจังหวะนี้โดน ไล่บี้โดนไล่บี้โอ้โหอยู่ด้วยกัน2ตัวอยู่ด้วยกัน2ตัว เอาวะ โดนได้มาอีก1ตัวมาเป็น11แล้ว11แล้ว ว่าไงคนสวยเฮ้ยโดนโอ้โหข้างหลัง โอ้โหได้คะแนนเท่ากันในที่1กับที่2ติดเฮ้ยต้องรีบโดด แมปก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเลยมาถึงดวลกันอย่างเดียว ไหนเข้ามา เดี๋ยวมีตัวด้านในมีตัวด้านใน คนสวย คนสวยมา โอเค โอ้ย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 มานี่ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนปืน โอ้โหโดนเอง แมตช์รอบนึงอยู่ประมาณสัก6นาทีได้อยู่นะเดี๋ยวนะ ถ้าเราอยู่ฝั่งนี้เราก็สามารถ ดักยิงตรงนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม ใครบอกยิงจากด้านบนมันง่ายวะ ลงมาแล้วอยู่ไหนกันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หมาด้านเมื่อกี้ด้านหลังด้านหลัง โอ้โห เอาว่ะแลกกันอีกแล้วโอ้โห ช็อตต่อช็อต ช็อตต่อช็อตกันไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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  วิ่ง ด้านบนด้านบนมีตัวด้านบนมีตัวด้านบนมีตัว ขอแก้แบงขอแก้แบงขอตัวนี้ขอ แต่แล้วหนึ่งตัวตรงนี้ตายแล้วอุ้ยด้านบนด้านบนสองตัว ขอแจมด้วยขอแจมด้วย ไหนอย่ามาอยู่ใกล้ๆอย่ามาอยู่ใกล้ๆอย่ามาอยู่ใกล้ๆนี่โยกโอ้ยอยู่ในเกาะอยู่ในเกาะโอ้โหอยู่ในเกาะก็ยังตาย จริงๆมันมี ice wall นะ เราควรจะตั้ง ice wall เล่นบ้าง แล้วมันก็มีลูกซองด้วยใช่ไหมนี่ลูกเฮ้ยมันเหมือนธนูมากกว่าเฮ้ย โอ้โหระยะไม่ได้ระยะ ไหนไหนไปไหนแล้วเพื่อน นี่ถ้ามีวิ่งสไลด์อีกอย่างหนึ่งนี่จะเด็ดมาก ขอดักหน่อยขอดักหน่อยดักหน่อยแต่ดักยังไงดักไม่โดนเลยเฮ้ย ดักไม่โดนนี่ยิงจากบนฟ้าโดนไหมยิงจากบนฟ้าโดนอยู่นะเว้ยเฮ้ย ไล่ไป ไล่ไป เคล่วงล่วงล่วงแล้ว ด้านหลังต้องระวังด้านหลังด้านหลังมีตัวลง เดี๋ยวต้องวิ่งโยกกลับไปก่อน กลับไปเก็บก่อนกลับไปเก็บก่อนกลับไปเก็บก่อน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันขอแจมด้วยขอแจมด้วย ทำไมนี่มันสไลด์ไปสไลด์มาได้วะเฮ้ยโดน snipe อีกแล้ว โอ้โหรอบนี้ร่วงจัดร่วงไปที่4เลยเดี๋ยวมันมีอะไรที่เราปลดล็อกได้อีกบ้าง มีคูณ2เลือดด้วยมีคูณ2กระโดดด้วยโอ้โหมีปืน เฮ้ยปืน skin สวยๆเยอะอยู่เนี่ยเอาจริง ยิงไม่โดนไม่โดนเลยแล้วเว้ยให้โดนบ้างได้ จริงๆถ้ายิงโดนหัวเนี่ย damage มันจะหนักอยู่นะ ไม่เป็นไงถ้าโดนหัวมา พี่กิตเจ้าจริงแล้ว แต่โยกจริงๆเรามีข้อได้เปรียบเยอะอยู่นะ มาได้3ตัวแล้วมา ไหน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 มันต้องมีตัวโดดลงมา ได้ไงได้ไงได้ไงตัวยิงข้างบนมาข้างบนเพียบเลย อ้อมล้ออ้อมล้ออ้อมล้อก่อน เราไม่จำเป็นต้องบวกตรงๆเดี๋ยว มาโดนหมดอะบอกเลยมาพี่กิตเอาจริงแล้วมา เมื่อกี้แค่แบบเล่นๆไงไม่อยากโชว์ตึงเยอะเดี๋ยวแบบเฮ้ย น้องแม่งบอกโหยพี่กิตแม่งตึงจัดไม่เล่นด้วยแล้วอย่างงี้เศร้าเลย มา ไอ้หนู มา กระโดดก็กระโดดไป โยกก่อนโยกก่อนดูจังหวะดูจังหวะดีๆดูจังหวะดีๆมีคนอยากลงมาเล่นกับพี่เปล่า โดนอยู่โดนอยู่นิดนึง โดนอยู่ damage ไม่แรงจัดเฮ้ยมันเตรียมมามันเตรียมมา เดี๋ยวเราต้องไล่ไม่มีใครมาเล่นกับเราแล้วตรงนี้ เริ่มไม่มีคนมาเล่นกับเราแล้วเริ่มกลัวไง เริ่มกลัวเพราะเราตึงจัดเราเก็บคมๆไป6ตัวเมื่อกี้ ยังไม่มีตายนะเก็บไป6ตัวแบบตึงๆมีตามหลังมาตัวหนึ่ง มีขึ้นบนตัวหนึ่งจุดแดงๆนี่เป็นจุดตัวนะซึ่งมันทำให้แบบดูง่ายกันเยอะเลย ด้านหน้านี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง มาเล็งหัวเล็งหัวอย่างเดียว เหมือนได้ยินเสียงคนตามเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้านี่ นี่ยิงด้วยยิงด้วยขอยิงด้วย ไม่ได้เว้ยตรงชุดนี้ไม่ได้ ดูไว้ต้องดูดีๆดูจุดดีๆโอ้โหยใครวะน่ะลงมาปุ๊บตายปั๊บ นี่เก็บหัวอีกแล้วเก็บหัวอีกแล้ว เฮ้ยตรงนู้นแอบตรงนู้นแอบตรงนู้นแอบ เก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้วเลือดยังเต็มอยู่เลือดยังเต็มอยู่ เราต้องระวังเราต้องระวังบนเครื่องบินมันเล็งเราได้ แต่มันต้องมีตัวเริ่มอยากล่าเราแล้วแน่นอน มาหิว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  หิวเหรอหิวเหรอน้อง เฮ้ยเราแตกเองโอ้โหยเราหิวไงตอนนี้เราหิว เขาไม่หิวเราเริ่มหิวเอง อยู่ไหนอยู่ไหนกลับมาเก็บแล้ว มา ช่วงจริงนี่เขาจะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงเฮ้ยใครยิงวะใครยิง เล็งไอตัวนี้ไอตัวนี้ตัวดี ไอตัวนี้มันว้าไปว้ามาเหมือนมันปิง มันทำเนี่ยเห็นไหมมันกระตุกไปกระตุกมาเนี่ยมันเรายิงมันไม่โดนเพราะว่ามันโอ้โหไอ้นี่น่าเกลียด ไอ้นี่น่าเกลียด นี่ยิง โดนเฉยว่ะ มาไหนไหนมีตัวอยู่แถวไหนแถวนี้มีไหม แถวนี้ไม่มีเลย มีมาฝั่งนู้นฝั่งนี้มีใครโดนมาบ้างไหมเนี่ย ระยะใกล้ต้องเปลี่ยนปืนก่อนระยะใกล้ เออไม่ฝั่งนี้ตายหมดแล้ววะ เฮ้ยพี่กิตเพิ่งจะวิ่งมาเอง ดักแต่ดักไม่โดนรอบนี้ดักไม่โดน พี่กิตแจมด้วยขอเล่นด้วยคนหนึ่ง เนี่ยมันปิงไปปิงมาปะโถเอ้ย มันเด้งไปเด้งมาแล้วยิงมันไม่โดนไง โอ้ได้ที่หนึ่งแล้วทุกคนโอเคนอนหลับอย่างสบายใจเอาไว้เจอกันใหม่ part ถัดไป รักนะจ๊ะนี่แหละ Garena Free Fire พอใจกันแล้วใช่ไหมเฮ้ย